ตอนนี้ก
อีก็ยี่ห้อนึงอ่ะ
ถ้าติด
ซ่อมไม่ได้แพง
ตั้งไฟแล้วก็สะดวกสบายนะคะตอนนี้ก็จะสว่างนะคะ
หา
นั่งกลางคืนก็จะสว่าง
แต่ว่าผมมานิยมซื้อของ มากิตะผมมักซื้อมากิตะ
ใส่ดีนะครับแล้วเนาะ
มันมาตรฐานพอดีพอดีนะเมืองไทยเขา ศูนย์ซ่อมมันก็ได้ไรนะ ไม่มาตรฐาน
อะไร
พอดีคล่องมือ เบากว่ากันเยอะกับตัวแดง
เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะ น้ำเดือดหรือยัง โอ้อันนี้รดน้ำสปริงเกอร์นะคะ ลุงบอกว่ามีวาล์วนะคะ เดี๋ยวเราหาวาล์วก่อนนะคะ โอ้ รดน้ำสวนเนาะ ด้วยสปริงเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปหาดูวาล์วก่อนนะคะ ยังไม่เคยติดว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้เจอแล้ว ติดแล้วนะคะ เจอแล้วเนาะอยู่ตรงนี้เอง ก็จะเปิดช่วงเช้า กับเย็นนะคะช่วงกลางวันแดดร้อนก็พัก เห็ดจะออกบ่ ถ้าฝนตกดินเปียกแล้วถ้ามันแดดร้อนแบบนี้นะเห็ดออกนะ เห็ดตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูสิ มันเคยเห็นมีเห็ดออกนะตรงนี้ แต่ว่าใบไม้ทับถมมัน ใบไม้ทับถมนี่มันจะไม่เห็นนะ เห็ดผึ้งนะออกตรงนี้ เอาใบไม้ออกมันก็จะเห็นเนาะ สวัสดีค่ะบรรยากาศยามบ่ายวันนี้นะคะ แดดก็แรงลมก็แรงนะคะ ดอกไม้ก็แห้งเหี่ยว เพราะว่าลมแรงแดดแรงนะคะถึงแม้เราจะลดเช้านะคะเย็น ก็แห้ง แสงแดดแผดเผามากเลยนะคะ แดดร้อนจัดนะคะ ดอกทานตะวันก็ยังสวยงามอยู่ ดอกไม้หน้าแล้งมัน ช่วงเมษาเนาะมันก็คงไม่สวยนะคะแดดแรงเนาะ แดดแรงปลูกยากขึ้นยากเหมือนกันนะนี่ ดอกเล็กดอกน้อยนี่กำลังเบ่งบาน ดอกเล็กดอกน้อยก็จ้อยร่อยแต่ว่าดาวเรืองก็กำลังงามนะคะ มาทางนี้ รู้สึกว่าจะแห้งเหี่ยว มันแดดแรงเกินไปนะคะ แดดแรงเกินไป น้ำก็จะไม่พอเนาะ น้ำก็จะไม่พอ โอ้ยเหี่ยวแห้งจังเลย เสร็จแล้วบอกคะ
ยังครับ
ยังเนาะ
ยังครับ
คิดว่าเสร็จแล้ว
กำลังไล่กำลังไล่
อ๋อกำลังไล่อยู่ เดินไฟนะคะ วันนี้ก็จะกินก๋วยเตี๋ยว
ถือไปได้หรือเปล่า
ฮะ
ถือไปได้
เออวันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเหมือนพ่อฟื้นนะวันนี้ กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าว
วันนี้ไม่มีถั่วงอกเลย
เออ
พักพักพัก
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
วันนี้ประเดิมแก๊สเลยนะ
นะ น้ำลุงช่างปรุงเองนะคะอุ้ยหอมหอม น้ำเข้มข้นมากเลยนะนี่ โอ้
ดูเส้นก่อน
เส้นนิ่มๆ เออ นิ่มๆ
ไม่ได้เอาถั่วป่นหรือเปล่า
ใส่อยู่
ฮะ
เออ
ซื้อมาก็ไม่ใช้ มันไม่ตำถ้าใช้ไม่มีคนใช้ตำ
มันเสียนั่นน่ะไอ้พริก มัน ปีเท่าไหร่
แต่วันนั้นไม่รู้มันอยู่ไหนดิ
เออค่อยก็จนเหี่ยวค่อยลืม ค่อยตั้งใจว่าจะเอาไปนะอุ้ยหอมหอมเนาะเอาอีกเอาอีกน้ำอีก เพราะว่ากว่า
มันจะไปลำบากนะ
เออกว่าจะได้กินนะ โอ้ ได้แล้ว มาค่ะ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้สิกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเด้อมื้อนี้นะ ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยลมพัดเย็นเย็นโอ้ยมาจิ้มเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเนาะ ไปเอามะม่วงมานะคะ มะม่วง ก็ ใส่ลงไป มะม่วงสับไว้แล้ว จะมี มันจะมีอะไรนะมีน้ำปลาร้า โอ้ก๋วยเตี๋ยววันนี้ลุงช่าง ลุงช่างปรุงเองนะอร่อยอร่อยนะ ฝีมือลุงช่างปรุงนะคะน้ำก๋วยเตี๋ยวนี้อร่อยมากเลย ไม่ต้องปรุงนะคะ แค่ใส่พริกน้ำตาล ก็พอดีแล้ว มะละกอที่แม่ดาเอามาเนี่ย สุกแล้ว ที่มันสุกไม่สวยเพราะว่าแม่ดาไม่ได้บ่มเนาะเอาปะไว้เนาะ แช่เย็นๆก่อนแล้วก็ผ่าแล้วก็ เนื้อมันแข็งแล้วเนี่ย แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มันไว้ปลูกเพาะปลูกนะคะ อืม ใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอาไปแช่ถังน้ำแข็ง ก็ขอขอบคุณ คุณติ๊กกี้นะที่เลี้ยง วันนี้เป็น ของคุณติ๊กกี้เนาะที่เลี้ยงนะคะเมื่อวานนี้เป็นของคุณ พี่เพชรสมร ผ่านแม่คำใสเนาะ วันนี้เป็นคุณติ๊กกี้ผ่านย่าชินะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็ขอขอบผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านหรือว่าคุณติ๊กกี้นะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย ทำให้ YouTube ได้กินก๋วยเตี๋ยว คนให้ก็อิ่มบุญ คนรับก็อิ่มท้อง อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ พูดถึงก็สารมาพอดี อ้าว หายังไม่เจอเลย มันอยู่ไหน อืม